สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ EDD พอดแคสต์ ตอนที่ 12 ของซีรีส์เล่าเรื่อง AI ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจหนึ่งในวงการที่ได้รับผลกระทบ และได้รับประโยชน์จาก AI อย่างมหาศาลค่ะ นั่นคือวงการแพทย์
ใช่ครับ คำถามใหญ่ที่เราได้ยินกันบ่อยคือ AI จะวินิจฉัยโรคได้แม่นกว่าหมอหรือเปล่า จะมีหมอ AI แทนคนในอนาคตไหม วันนี้เราจะมาเล่าแบบหมดเปลือกเลยครับ
หลายคนคิดว่า AI เพิ่งมาในวงการแพทย์เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา จริง ๆ แล้ว AI เริ่มถูกนำมาใช้ในการแพทย์ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนค่ะ
ใช่ครับ อย่างในยุค 1970 มีระบบ Expert System ตัวแรกชื่อว่า MYCIN ใช้ช่วยวินิจฉัยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด โดยอิงจากกฎและฐานความรู้ทางการแพทย์
แต่มาบูมจริง ๆ ก็ช่วง 10 ปีหลัง เมื่อ Deep Learning Big Data และการแพทย์ดิจิทัลพัฒนาขึ้นอย่างมาก
มาดูกันครับว่า AI ในวงการแพทย์ทำอะไรได้จริงแล้วบ้าง 1. วินิจฉัยจากภาพถ่าย วิเคราะห์ภาพ MRI CT Scan X-ray ตรวจหาความผิดปกติ เช่น ก้อนเนื้อ เส้นเลือดตีบ กระดูกหัก บางกรณี AI ตรวจพบมะเร็งระยะเริ่มต้นได้เร็วกว่าคน 2. วิเคราะห์พฤติกรรมหรืออาการ ใช้ AI วิเคราะห์เสียงไอ เสียงหายใจ คัดกรองโรคทางเดินหายใจ วิเคราะห์รูปแบบการเดิน การพูด คาดการณ์โรคทางระบบประสาท 3. ช่วยในการผ่าตัด ใช้หุ่นยนต์ที่มี AI ควบคุม ช่วยในการผ่าตัดจุดเล็กๆ ได้แม่นยำ แสดงภาพ 3 มิติแบบเรียลไทม์พร้อมแนะนำแนวตัด 4. ระบบช่วยหมอ Clinical Decision Support วิเคราะห์เวชระเบียนของผู้ป่วยทั้งหมด เพื่อแนะนำแผนรักษา เตือนแพทย์เมื่อตรวจพบความเสี่ยงเฉพาะบุคคล 5. AI แชทบอทสำหรับผู้ป่วย ตอบคำถามพื้นฐาน เช่น อาการเบื้องต้น แจ้งเตือนการกินยา นัดหมาย ประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นก่อนพบแพทย์จริง
ต่อไปนี้คือเคสจริงที่ใช้ AI ในการแพทย์แล้วได้ผลดีมาก ๆ ค่ะ Google DeepMind UK ใช้ AI วิเคราะห์ภาพจอตา ตรวจเบาหวานขึ้นตาได้แม่นยำกว่าแพทย์เฉพาะทาง
IBM Watson Health US วิเคราะห์ข้อมูลมะเร็งเต้านม เพื่อแนะนำแนวทางรักษา Aidoc Israel ตรวจภาพ CT Scan หาภาวะเลือดออกในสมองภายในไม่กี่วินาที Youper US ใช้ AI วิเคราะห์สุขภาพจิต ผ่านการสนทนาแบบแชท ส่งต่อจิตแพทย์ตามระดับความรุนแรง
คราวนี้ประเด็นที่หลายคนสงสัยคือ AI แม่นกว่าหมอไหม
คำตอบคือ ในบางกรณีแม่นกว่าครับ โดยเฉพาะในงานที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก หรือรายละเอียดเล็กๆ เช่น ตรวจมะเร็งเต้านมจากภาพแมมโมแกรม ตรวจเบาหวานขึ้นตา คัดกรองมะเร็งผิวหนัง
แต่ในบางเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความเข้าใจมนุษย์ เช่น อธิบายผลตรวจให้คนไข้ หรือปรับยาตามวิถีชีวิต ยังต้องใช้แพทย์ค่ะ
ข้อดีที่ชัดเจนของ AI ในการแพทย์คือ ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ เข้าถึงการดูแลสุขภาพได้เร็วขึ้น เพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัย ทำงาน 24 ชั่วโมงไม่มีล้า ช่วยคัดกรองเบื้องต้นในที่ห่างไกล
โดยเฉพาะในประเทศที่แพทย์มีน้อย AI เป็นตัวช่วยไม่ใช่ตัวแทน
แน่นอนครับว่า AI ก็มีความเสี่ยงในด้านการแพทย์เหมือนกัน เช่น ข้อมูลไม่สมบูรณ์ วินิจฉัยผิด อคติในข้อมูล Data Bias อาจไม่แม่นสำหรับบางกลุ่มชาติพันธุ์ เพศ หรืออายุ ไม่มีจริยธรรม AI ไม่รู้ว่าควรพูดยังไงให้คนไข้รู้สึกดี ความรับผิดชอบไม่ชัดเจน ถ้า AI วินิจฉัยผิด ใครรับผิด และที่สำคัญคือ ความไว้ใจ คนไข้จะยอมเชื่อ AI หรือเปล่า แล้วหมอจะยังจำเป็นอยู่ไหมครับ
คำตอบคือจำเป็นมากกว่าเดิมค่ะ แต่บทบาทอาจเปลี่ยนจากผู้วินิจฉัย เป็นผู้ประเมิน ควบคุม AI และผู้ดูแลความสัมพันธ์กับคนไข้
เหมือนนักบินที่แม้จะมีระบบอัตโนมัติ แต่ยังต้องนั่งอยู่ที่คอกพิทเพราะความไว้ใจและความปลอดภัยครับ
ในอนาคตเราอาจเห็นว่า ทุกคนมี AI Health Assistant ส่วนตัว โรงพยาบาลอัจฉริยะที่ใช้ AI ทุกจุด หมอใช้เวลากับคนไข้มากขึ้น เพราะมี AI ช่วยงานเอกสาร การวินิจฉัยทำแบบเรียลไทม์ผ่านมือถือ ระบบวิเคราะห์สุขภาพแบบเฉพาะบุคคล
สรุปวันนี้นะครับ AI ในการแพทย์พัฒนาไปมากกว่าที่หลายคนคิด ช่วยตรวจโรค วิเคราะห์ภาพ แนะนำแผนรักษาได้อย่างแม่นยำ หมอยังจำเป็น แต่งานบางส่วนจะถูกเสริมด้วย AI ความท้าทายคือ ข้อมูล จริยธรรม ความไว้ใจ และกฎหมาย อนาคตคือมนุษย์บวก AI เท่ากับระบบสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น
ตอนหน้าเราจะพูดถึงเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นคือ AI กับกฎหมาย เมื่อกฎต้องตามให้ทันเทคโนโลยี แล้วเราจะไว้ใจใคร
ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันในตอนหน้า EDD พอดแคสต์ เล่าเรื่อง AI อย่าลืมแชร์ให้คนในแวดวงสาธารณสุข แพทย์และนักพัฒนาเทคโนโลยีทุกคนด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ
อย่าลืมแชร์ให้คนในแวดวงสาธารณสุข แพทย์และนักพัฒนาเทคโนโลยีทุกคนด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ